รู้ว่าล็อก
พี่กลางมันมีตัวแล้วก็ห้องครัว
เอ้ย
ห้องครัวห้องครัวมี
หลังอันนี้
นั่นแหละบอกแล้วว่าโลยโลย สวย
สวยนะ เข้าไปแล้วคุณเต้
อ๋อ
ตายละ ตายละ
โอเคสุดท้ายสุดท้ายพันสุดท้ายก็พันกระดาษกระดาษกระดาษ
ฟิวฟิวมันยิงลูกกระสุนกูไอ้สัตว์
เตรียมมาแพท
สวย ตาย
ตายหนึ่ง
โอ้
ไอ้เหี้ย
เขียนแล้ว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 ตายแล้ว
โอ้ยเหี้ยใครวะ สัตว์
แหม
โอ้ยเหี้ยใครยิงวะ
อยู่นี่นี่นี่ on ping on ping on ping
สวย